วันนี้ขอมาคุยสบายๆนี่เป็นตุ๊กตาที่ลูกชอบ <laughs> ก็ประมาณว่า จะเริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรให้รอดต้อง
จะเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรให้รอดนะคะ ตรงนี้ ก่อนอื่นถามใจตัวเองก่อนว่าจะเรียนไปเพื่ออะไร ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวของแม่หญิงเอง ตอนเริ่มเรียนเนาะเรา ชอบ ซีรีส์ญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนั้นอยากจะทำงานใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นควบคู่กันในการทำงาน ฉะนั้นเราก็เลยมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจเรียนให้ ออกมาดีทั้งสองภาษาค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นใบเบิกทางในการทำงาน เป็นล่ามในบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องย้อนถามน้องๆแล้วแหละ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่น คุณอยากเรียนเพื่ออะไร ต้องถามก่อน ชอบอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะถ้าแค่ชอบเนี่ย คุณจะไปไม่รอด เพราะว่ายิ่งเรียนความเข้มข้น แล้วก็ความยากของภาษา หลักไวยากรณ์มันจะมีเยอะทีเดียว จะมีเพิ่มมากขึ้นทั้งคันจงคันจิ ถ้าเรียนภาษาญี่ปุ่นแค่ตัวฮิรากานะ คาตาคานะ จบแค่นั้น คือคุณก็จะจบแค่แบบว่าเบื้องต้น แล้วก็จะไปต่อไม่ได้ เพราะว่า ไม่มีกำลังใจเรียนต่อ แล้วก็ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเอง ก่อนอื่น ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างเช่น บางคนนะคะ บางท่าน นักเรียนบางท่านในคลาสเรียน เขาต้องการที่จะสอบวัดระดับ เขาก็จะโฟกัสไป เราก็จะโฟกัสนักเรียนที่หลักไวยากรณ์ คันจิ แล้วก็คำศัพท์ของไวยากรณ์ระดับนั้นๆ เพื่อที่จะได้สอบวัดระดับผ่านตามที่ตั้งใจไว้ แล้ว บางท่านเรียนเพื่อจะใช้ในบริษัทญี่ปุ่น เพราะว่าทำงานในบริษัทญี่ปุ่น ฉะนั้นก็จะเน้นเป็น ภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ แล้วก็จะเน้นสื่อสารแบบประโยคแบบทางธุรกิจ มันก็จะเป็นสุภาพสไตล์แบบเชิงธุรกิจขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จะไม่ใช่ในภาษาในชีวิตประจำวัน มันจะ ความยากของภาษาแล้วก็ความสุภาพของภาษาแล้วอีกมันจะเป็นอีกระดับหนึ่ง บางท่านเป็นแม่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์สแม่บ้านใจกล้า ก็คือ ประมาณว่า ใช้คำ ที่สนทนากับคุณสามี คุณลูก แล้วก็ไปจ่ายตลาด เข้าร้านเสริมสวย แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อสถานที่ต่างๆ แล้วก็สามารถทำอะไรได้เหมือนกับแม่บ้านญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่น เลย คือเราต้องทำเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะให้แม่บ้านเป็นแบบ เป็นเหมือนคล้ายๆ เป็นหัวหน้าแม่บ้านอยู่เนาะ เราก็ต้องคอยจัดการดูแลความสะดวกเรียบร้อยในบ้าน ถ้าเราพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ มันก็จะใช้ชีวิตในญี่ปุ่นแบบอึดอัดนิดนึง สำหรับแม่หญิงนะ อึดอัด ถ้าพูดไม่ได้ อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ โอ้ย ตาบอด หูหนวกตาบอด มืดแปดด้าน ขนาดเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะ พอมาตอนมาญี่ปุ่นใหม่ๆ โอ้พระเจ้า คันจิ มันจะเยอะไปถึงไหน คือเป็นคนชอบเรียนคันจิ ชอบเขียนคันจิอยู่แล้ว แต่ที่เราเรียนมา มันแค่ ระดับประถมพูดเลยแค่ระดับประถมถ้าในหนังสือในโรงเรียน ที่เราเรียนมานะ ฉะนั้นการเรียนรู้มันจะต้องต่อยอดโดยการเรียนรู้แล้วก็จด กับสิ่งรอบตัวนะคะในที่เราเจอในนิตยสารญี่ปุ่นในหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นการฟังข่าวเงี้ยก็จะมีมากมายนะคะฉะนั้น น้องๆที่กำลังคิดจะเริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นจะเรียนอย่างไรให้รอดลองไปถามใจตัวเองก่อนคุณจะเรียนไปเพื่ออะไรนะก็ย้อนมาเรื่องเดิมอีกมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนไหมคุณจะต้อง นอกจากความชอบมันไม่พอค่ะเราจะต้องมี ความมุ่งมั่นความมุ่งมั่น แน่วแน่แล้วก็อันดับที่3ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจน เรียนไปเพื่ออะไรนะคะ3อย่างถ้าคุณมี3อย่างนี้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาญี่ปุ่นคุณก็จะเรียนภาษาญี่ปุ่นรอดแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะถ้าเกิดคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจแล้วก็เป้าหมายชัดเจนในชีวิต นะตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะ มาแชร์ความรู้ภาษาญี่ปุ่นหรืออยากจะเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมซึ่งเราก็จะแม่หญิงนะคะจะเอามาแชร์นะคะก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่เอาประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ มีความชอบและมุ่งมั่นอยากจะเอาจริงกับทางด้านภาษาญี่ปุ่น ก็ อยากจะเหมือนเป็นหนึ่งแรง support แล้วก็แรงบันดาลใจที่อยากจะให้น้องๆได้ ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเองค่ะเรียนภาษาญี่ปุ่นทั้งทีเสียตังค์ใช่ไหมเราเรียนแล้วก็ต้อง เอาความรู้เราเนี่ยมาหาตังค์ดิเรียนไปแล้วก็ต้องหาเงินจากภาษาให้ได้โดยการเป็น นักแปลภาษาหรือล่ามหรือไกด์อะไรที่แบบ ใช้ภาษาญี่ปุ่นเนาะสำหรับคนที่อยู่ในญี่ปุ่นเราก็สามารถไปทำงาน พาร์ทไทม์ได้ถึงเป็นแม่บ้านเนี่ยเราก็สามารถ ทำงานแบบว่าสมมติเรารู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมแม่หญิงมีความรู้ภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สอนภาษาอังกฤษให้กับคนญี่ปุ่นด้วยโดยสอนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเพราะคนญี่ปุ่นเขา แน่นอนเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหมเราก็สอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นงงไหม <laughs> อาจจะงงนิดนึงเนาะตรงนี้นะคะเราก็ พูดง่ายๆ ไปค้นหาความชอบของตัวเองก่อนว่าชอบจริงแล้วมีความมุ่งมั่นมากน้อยแค่ไหนถ้าชอบอย่างเดียว คุณอาจจะเรียนได้ครึ่งๆกลางๆแค่นั้นแหละบอกไว้เนาะตรงนี้ใครมีอะไรดีๆเอามาแชร์นะคะใครมีคำถามก็ถามมาได้เลยค่ะเราจะมาเก่งภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันเราจะมาพัฒนาความรู้แล้วก็ศักยภาพในตัวเรานะคะให้มีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมไม่ดูถูกตัวเองแล้วก็ไม่ดูถูกคนอื่นคนที่มีนี่ ปัญญาชนนะคะ มันสมองของเรา เราก็ พัฒนามันต่อไป เพราะคนเก่งเขาจะไม่พูดแบบว่าดูถูกคนอื่น เราต้องให้เกียรติตัวเองและคนอื่นค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เก่งในแบบฉบับของคุณเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองมากๆนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มเรียนแล้วมีความมุ่งมั่น เป้าหมายที่ชัดเจน คุณไปต่อได้ สวยแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ